หกกล่องแปดร้อยห้าสิบเก้าตกกล่องละ เกือบร้อยห้าสิบคุ้มไหมทุกคน มากินมังคุดคัดกันครับทุกคนสั่งตรงจากนครศรีธรรมราชอันนี้ก็ no spon นะครับทุกคนแต่ว่าปีปีที่แล้วอ่ะมีคนไปสั่งตามกันเยอะมากแล้วก็โดนเพจปลอมเยอะที่สุดเลยไอ้ยี่ห้อเนี้ยปีนี้กี้สั่งมาทั้งหมดหกกล่องเลยครับทุกคนเดี๋ยวให้ดูหลักฐานเลยนะว่าไม่ได้สปอนนะครับกล่องนี้แปดร้อยห้าสิบเก้านะครับทุกคนจ่ายเงินกินเองนะครับส่งมาจากนครศรีธรรมราชห้องเย็นมาเลยอยากกินอีกครับทุกคนชอบมากมังคุดคัดเนี่ยอืมดูสิใสๆมาแบบนี้นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครจะไปสั่งตามปีนี้กี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับเพจเขานะแต่ว่าบอกนิดนึงว่าเขาอ่ะต้องเป็นบัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับทุกคนไม่มีบัญชีบุคคลถูกกว่านิดนึงอย่าไปอย่าไปเชื่อเขามีอันนี้หกกล่องแปดร้อยกว่าบาทถ้าสี่กล่องของเขามันหกร้อยกว่าบาทกี้ก็เลยเอาแปดกล่องเอ้ยหกกล่องเพราะว่า อยู่ที่บ้านด้วยเดี๋ยวให้แม่กินด้วยครับมากินกัน อืม อร่อย อร่อยเลยชอบมาก หนึ่งกล่องของเขานะครับจะมีอยู่หนึ่ง ให้ดู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดลูกโดยประมาณเนาะหกเจ็ดลูกก็แล้วแต่ลูกใหญ่ลูกเล็กนะครับทุกคนแต่ว่าเขาคัดมาเป็นอย่างดีเดี๋ยวกี้อ่านประวัติมังคุดคัดให้กับทุกคนได้ฟังกัน มังคุดคัดเกิดจากการผสมคำระหว่างมังคุดบวกคำว่าคัดซึ่งคำว่าคัดในภาษาใต้หมายถึงการปลอกเปลือกออกมังคุดคัดจึงหมายถึงการนำมังคุดคัด เอาเปลือกออกนะครับก็คือการปลอกเปลือกให้เรียบร้อยพร้อมรับประทานซึ่งมังคุดจะมีมังคุดที่นำมาจะเป็นมังคุดที่ยัง ที่มังคุดแก่ที่ยังดิบอยู่มังคุดแก่ที่ยังดิบอยู่เอ๊ะ <laughs> ตัวลูกจะมีสีเขียวและแข็งไม่เป็นสีม่วงเข้มและเปลือกนิ่ม เหมือนมังคุดทั่วไปอ๋อก็คือเปลือกยังแข็งอยู่ รสชาติเขานะครับก็คือ มันจะเป็น feel แบบเหมือนเราทานมะม่วงดิบ อืมถ้าเจอเม็ดเยอะหน่อยอย่างเงี้ยก็ก็จะมีความฝาดถ้าลูกใหญ่เนาะ จริงๆชอบลูกแบบไม่ใหญ่มาก อืม เล็กๆแบบเนี้ยให้เขามีความแบบ เปรี้ยว อืมถ้าไม่เจอเม็ดอร่อยมากสดชื่น อืม ชอบลูกเล็กๆมากกว่า ไม่ชอบลูกใหญ่ที่มันมีเม็ดหนาๆอร่อยครับ ลองจิ้มพริกเกลือ พริกเกลือนี้ใส่ เกลือผงชูรสแล้วก็พริกแค่นั้นเป็นพริกเกลือแบบลาวๆครับทุกคน อืม ดี หกกล่อง หกกล่องแปดร้อยห้าสิบเก้าตกกล่องละ เกือบร้อยห้าสิบ อืม คุ้มไหมทุกคน แต่รวมค่าส่งนะ ส่งห้องเย็นแบบอินเตอร์แบบแช่เย็นมาเลยอะ ส่วนตัวกี้ว่า ถ้ามันหากินที่ไหนไม่ได้ก็ต้องสั่งเขากินปะ แต่ทุกคนครับ อย่าให้แบบว่าเขาเรียกว่านะพวกมิจฉาชีพอะมันใช้ความแบบลดลงสิบบาทยี่สิบบาทหรือร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยครับอืมมาเป็นตัวหลอกเราเลยครับทุกคนไปเอาเพจที่มันแบบน่าเชื่อถือได้บัญชีบริษัทนะครับหจกอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อันนี้คือชื่ออะไรนะมังกัสโต แต่มังคุดเขาดี ดีทุกลูกเลย สมกับคำว่าแบบคัดแต่คัดอย่างที่บอกเนาะอ่านประวัติให้ฟังคัดไม่ใช่ว่าคัดลูกสวยมาแต่ว่าคัดคัดคัดคือการปลอก ปลอกมังคุดอืม ปลอกมังคุดที่แก่จัดแต่ยังดิบอยู่ อืมลืม reference ข้อมูลเลยว่ามาจากไหน มาจาก fruit dot true id dot net นะครับอืม ถ้าเกิดใครบอกว่าไม่ใช่มังคุดคัดไม่ใช่แปลว่าแบบนี้ ให้ไป เถียงกับ true id dot net อย่ามาเถียงกับกี้ <laughs> เพราะกี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ชอบ เดี๋ยวกี้จะไปทำยำมังคุดคัดครับทุกคนหรือว่าเอาไปทำอะไรได้บ้าง ลองเม้นบอกกันหน่อยนะครับ อันนี้กี้สั่งไป ของเขานะจะมีรอบนะครับทุกคนจะไม่ได้มีแบบเปิดตลอดเวลา จิ้มไปเกลืออย่างนี้อร่อย สดชื่นอะ ทานแล้วมันแบบกรอบสดชื่นมีช่วงหนึ่งฮิตกินกันใช่ไหมอืมหน้านี้น่าจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง ปีที่แล้ว ถือว่าเป็นของที่กี้รีวิวแล้วมีคนโดนมิจฉาชีพเยอะมากที่สุดทักมาอยู่นั่นแหละ ทักมาโดนอีกแล้วเขาจะชอบอย่างนี้ครับทุกคนมิจฉาชีพสมมติว่าเราบอกว่าเราโอนเราซื้อง่ายๆใช่ไหม สามปกติกี้บอกราคาหกกล่องแปดร้อยกว่าบาทสี่กล่องหกร้อยกว่าบาทแล้วเขาจะไปขายแบบสี่กล่องห้าร้อยแต่ว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นถ้าเกิดซื้อสามเซตเหลือแค่พันเดียว พอเราโอนพันหนึ่งถ้าเราใครโอนง่ายนะมันจะมีใช้ก๊อกสองพี่ไม่เอาไปฝากญาติอีกเหรอคะเดี๋ยวหนูลดให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยทุกคนไม่มีนะขนาดกี้อ่ะคราวที่แล้ว เนี่ยคราวนี้พี่กี้ทักไปซื้อเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ลดให้กี้นะอืม แต่คราวที่แล้วพี่เขาก็ ทักมาบอกบอกอยู่ว่า หลังจากกี้ลงคลิปไปคนก็ทักเขาสนั่นหวั่นไหว ก็ยินดีด้วยครับ เราก็ไม่ได้เก็บตรงเก็บตังค์ คือจะบอกไหนๆก็ไหนๆนะคน มีคนถามว่าทำไมกี้ต้องพูดว่าแบบ no spon นะครับอะไรเงี้ยเอาตรงไหมครับคือ ด้วยด้วยความที่ผู้ติดตามเราประมาณนี้แล้วคนก็จะชอบนึกว่าเราหยิบจับอะไรมาเป็นการแบบสปอนเซอร์หมดเลยต้องจ้างกินถึงจะแบบพูดชื่อให้หรืออะไรเงี้ยคือบางครั้งอ่ะกี้กินเองซื้อเองถ้ามันอร่อยกี้ก็บอกเลยนะครับทุกคนมันเป็นการแสดงความจริงใจกับคนดูส่วนถ้าเกิดว่ามีเจ้าไหนที่เขายินดีอยากจะจ้างเราเราก็ยินดีรับเหมือนกันครับ <laughs> ไม่ไม่ใช่ว่าไม่รับเลยเพราะว่าเราก็ต้องกินต้องใช้ค่าถ่ายทำในแต่ละคลิปเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงดังนั้นเราก็ถ้าเกิดใครแบบว่าเออเมตตายินดีอยากจะให้แบบว่าเออสนับสนุนสปอนเซอร์เป็นเป็นค่าในการทำคลิปมาก็ยินดีแต่ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่เราไม่ได้ไม่ไม่ได้สปอนเซอร์เราก็ต้องแจ้งคนดูว่าเอออันนี้เราซื้อกินเองนะครับอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่เห็นผิดไหมอะทุกคนทำไมแบบว่าต้องพูดว่าไม่สปอนเซอร์เกือบทุกคลิปเพราะว่า <laughs> เพราะมันก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรมาเยอะขนาดนั้นนะครับทุกคน อืมหรือส่วนใหญ่กี้ก็จะรับเป็นพวก แบรนด์ใหญ่ๆ ส่วนท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยกี้ก็ซื้อกินเองอย่างเงี้ยแหละครับอืมอร่อยกี้ก็บอกไม่อร่อยกี้ก็ ไม่ลงคลิปหรือไม่ก็ไม่บอกชื่อไปก็กินกินไปเฉยๆอย่างเงี้ย อืม อืม ถ้าใครไม่อยากได้ฝาดกี้ว่าบอกร้านเขาได้นะว่าเอามังคุดลูกเล็กๆหน่อยนะคะ แต่เขาคงอยาก ให้เราแบบรู้สึกว่ามังคุดเขาไม่ได้ลูกเล็กนะ แต่เรากลับไม่ชอบ เราชอบแบบลูกเล็กๆที่มันแบบ เป็นแบบเม็ดเล็กๆอ่ะเออตรงเนี้ยอย่างเม็ดเล็กๆอุ้ยเหมือนอุ้งตีนน้องแมวเลย อืม ชอบ อร่อย กรอบ หอม มังคุดหน่อยๆ หวานฉ่ำ เปรี้ยวนิดหน่อยอะไรเงี้ยอืม เม็ดใหญ่ติดเม็ด หรือด้วยความที่กี้อ่ะเนี่ยเอาออกก็ได้ครับ เป็นคนชอบกินมังคุดมั้งครับ ถ้าเป็นมังคุดสุกอ่ะ สามารถนั่งกินทีหนึ่งอ่ะถ้าไม่ยั้งใจนะ ห้าโลอ่ะครับถุงที่เป็นแพ็คห้าโลอ่ะซื้อตามตลาดขายส่งอ่ะเคยนั่งกินอ่ะกินไปเรื่อยๆหมดทุกคน มังคุดสวยมาก ทำดีครับ ว่าไปมันอิ่มอยู่นะครับทุกคนกินอย่างเงี้ย มันแบบเหมือนเรากินมะม่วงดิบอะ อืม เนี่ยมีเม็ด มันลูกใหญ่ไง คัดลูกสวยมา ชอบลูกเล็กๆครับ <laughs> ทานง่ายดีครับอืม อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนแล้วก็ใครจะไปสั่งก็ลองหาดูแต่ว่าห้าม ไปโอนบัญชีบุคคลเด็ดขาดบอกของของบริษัทนี้นะไม่มีครับ อร่อย กินได้ทุกลูกเลย อืม มังคุดคัด ของดีเมืองนคร นครศรีธรรมราช <laughs> อ่ะโอเคครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยววันนี้กี้จะไปทำยำมังคุดคัดหรือว่าใครมีเมนูอะไรแนะนำมาได้ครับว่ามังคุดคัดเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับทุกคน